ฮัลโหล โอ้นี่มันเรากองทัพของเล่นนี่นะ ว้าวทำไมมันเยอะแบบนี้เราจะมาเริ่มที่ตัวไหนกันก่อนดีน้องๆว่าพี่จะจับตัวไหนก่อนดีนะ พี่เริ่มตัวนี้เลย ซีบาของเรานะคะ ซีบาของเราม้าลายหูย ม้าลายเห็นดอกไม้โหเดี๋ยวพาม้าลายไปล่องลอยดีกว่า ตุ๊ดูตุ๊ดู ไฮ ดอกไม้เราพี่ม้าลายนะโอ้โห ตุ๊ดู เดี๋ยวเรามาเลือกกันอีกดีกว่าเอาตัวไหนกันเอ่ย หมูน้อยดีกว่า พิงนะคะแล้วก็พริก วู้ วู้ฟู หมูจิ๋วในมือเราดูดิ เดี๋ยวให้มันนอนใกล้ๆกันดูขาเขานะคะ ดูพี่ชม พี่ช้างคอยาวอ๋อไม่ใช่พี่ไดโนเสาร์คอยาวโทษทีนะคะ นี่ มาแบบช้าๆเดิน slow slow มาแล้ว นอนรอไปก่อนเลยนี่ เราชอบพี่ช้าง ว้าวทำไมมันเยอะมากเลยไหมแบบนี้เดี๋ยวเราจะเอาสีนี่ดีกว่า น้องๆชอบสัตว์ตัวไหนกันเอ่ยพี่ชอบเซตนี้นะคะมีไดโนเสาร์ ม้าลายแล้วก็พี่ช้างแล้วก็ น้องหมูจิ๋วของเรา โอเคค่ะวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ